เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอโอสตีเพื่อนชาวกิลอนเบทุกคน วันนี้นะครับก็พบกับ Breakout เมืองใต้ทะเลลึก Wonder Crab Easy Build ซีซั่นสละกันโอสำหรับซีซั่นที่กลับมาในครั้งนี้เนี่ยก็ด้วยความที่เบรก Wonder Crab เนี่ยมันเคยกลับมาในฐานะเบรกที่ถูกตัดปรับปรุงไปแล้วครั้งหนึ่งถูกไหมเมื่อประมาณน่าจะ 3-4 เดือนก่อนเนาะก็มีการปรับปรุงให้เหลือ 10 ผลัดแล้วก็ตัดด่านให้สั้นลงเนาะซึ่งเบรกที่กลับมารอบนี้เนี่ยโดยภาพรวมก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเนาะแต่ว่าก็คือให้ผลัดท้ายเป็นตัวของสละไปโดยในตัวของการกลับมารอบนี้เนี่ยเซตโดยภาพรวมจังหวะก็จะคล้ายๆกับเซตรอบก่อนที่เป็นเซตท็อปนะซึ่งรอบนี้เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนจังหวะใหม่ให้มีความคล้ายคลึงกับท็อปมากขึ้นนะผมแค่คล้ายคลึงนะแต่ว่าก็จะไม่ได้เหมือนซะทีเดียวในบางรายละเอียดนะผมแต่ช่วงแรกๆเนี่ยจะมีความคล้ายๆกันอยู่นะ โอเคสำหรับผลัดแรกเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นตัวของน้องพายนะผมสำหรับตัวของผลัดแรกเนี่ยถามว่ามีตัวแทนได้ไหมก็มีตัวของมะกอกมีน้องถังหูลู่ส้มมีน้องยุกวาสามารถหยิบมาแทนได้นะแต่ว่าแต่ละตัวก็จะมีระยะจุดเกิดจุดตายที่อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดใครที่จะดูในเรื่องของจุดเกิดผลัด2ด้วยนะผมก็สำหรับผลัดแรกเนี่ยหลักๆเลยก็คือมันจะไปตุยตรงช่วงประมาณปลาย stage 1นะผมก็คือยังไม่ทะลุ stage ไปนะก็จะตายตรงช่วง stage นี้เลยนะผมก็เดี๋ยวผลัด2เนี่ยมันจะได้เกิดตรงช่วงปลาย stage แล้วก็จะได้เก็บขวดเลือดก่อนออกไปพอดีนะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าบางตัวเนี่ยมันก็จะระยะสั้นกว่าบางตัวก็จะระยะไกลกว่านิดนึงนะถ้าเป็นตัวสั้นกว่าเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหามากแบบมะกอกหรือตัวที่ใกล้ๆพอๆกันอย่างถังหูลู่อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ต่างกับพายมากแต่ถ้าเป็นยุควาอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะไกลขึ้นกว่าเดิมนิดนึงซึ่งถ้าเป็นยุควาเนี่ยก็ผลัด2อาจจะต้องมี trick แบบหลบลูกไฟอะไรบ้างกดออกก่อนบ้างเนาะซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดแบบเล่นง่ายสุดเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมเล่นตัวของน้องพายเนี่ยง่ายสุดแล้วเนาะก็เลยหยิบพายมาใช้นั่นเองนะโอเคพายก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมยังแนะนำให้ปั้นสำหรับคนที่จะวิ่ง Breakout เนาะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้งานได้หลากหลายเบรกเนาะในปัจจุบันตอนนี้แล้วก็เป็นตัวผลัด2ที่เล่นได้กับเซต meta หลายๆเซตนั่นเองนะฮะโอเคก็ใช้ skill ปิดท้ายไปสำหรับน้องพายนะผมตรงจังหวะท้ายเนี่ยผมขอโดดๆหน่อยนะแล้วก็ยิงตัวของไม้ทาทาดวงดาวนะผมเพื่อเอาแต้มเพิ่มเนาะโอเคก็จบที่463ล้านนะผมโอเคมาต่อกันที่ผลัดที่2กันต่อนะผมก็จะเป็นตัวของอมยิ้มก็อมยิ้มเนี่ยจะมาเกิดตรงช่วงปลาย stage จากการที่ผลัดแรกเนี่ยยังไม่ได้วิ่งทะลุ stage ออกไปนะผมซึ่งเบรกนี้เนี่ยทุกๆครั้งที่ออก stage หรือช่วงปลาย stage เนี่ยมันจะมีตัวของขวดเลือด potion ใหญ่อยู่เสมอนะก็คือทุกด่านเลยจะมี potion ใหญ่นะผมแล้วก็ potion เล็กเนี่ยก็จะมีบ้างประปรายแต่ว่า potion เล็กเนี่ยมันจะเริ่มไปมีตอนช่วงประมาณ stage 4มั้งเริ่ม stage 4เป็นต้นไปเนี่ยจะถึงจะเริ่มมีขวดเลือดเล็กให้เก็บนะผมแต่ช่วงประมาณ 1 2 3เนี่ยมันจะยังไม่มีขวดเลือดเล็กนะก็จะแค่มีตัวของขวดเลือดใหญ่ในช่วงปลายด่านอย่างเดียวนะผมก็อมยิ้มเนี่ยก็จะได้ขวดเลือดใหญ่ทำให้ตัวของน้องเนี่ยไปได้ไกลขึ้นนิดนึงนะผมหลักๆเลยก็คือจะสังเกตว่าผมพกจอกต้องคำสาปมาด้วยเนาะต้องที่เหตุผลที่พกจอกมาเนี่ยหลักๆเลยนะผมก็คือเพื่อให้น้องเนี่ยลดเลือดเร็วขึ้นมันจะได้ตายเร็วขึ้นนะผมถ้าสมมุติว่าอยากได้แต้มเยอะขึ้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนจอกเป็นหอยนะผมแต่ว่าถ้าจะเล่นเป็นตัวหอยสังเนี่ยก็ต้องกดออกก่อนนะเพื่อให้ตัวของระยะน้องอมยิ้มผัด2เนี่ยไม่วิ่งไปไกลเกินไปนะผมแต่ถ้าพกจอกมาเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงนะน้องก็จะตุยแบบสบายๆเลยก็คือไม่ต้องกดออกก่อนนั่นเองนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ละกันเนาะโอเคก็สำหรับผัดนี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือพยายามเก็บตัวของหมีเยลลี่ให้ได้เยอะๆนะเพราะว่าในช่วง stage นี้เนี่ยมันมีตัวของเยลลี่หมีค่อนข้างเยอะนะก็เป็นการโยกเอาอมยิ้มมาเล่นก่อนในช่วงก่อน stage ที่เป็นหมีน้ำแข็งนั่นเองปกติที่ผมเล่นในรอบก่อนผมเล่นเอาอมยิ้มไปเล่นตรงจุดที่มันเป็นกองเยลลี่หมีเยอะๆถูกไหมล่ะแต่รอบนี้เนี่ยโยกเอาน้องมาเล่นแทนนะผมซึ่งแน่นอนในตัวผัดตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีตัวอื่นไปทำหน้าที่แทนตัวของอมยิ้มเนาะก็อมยิ้มก็สบายๆนมมันมีแม่เหล็กในการดูดเยลลี่หมีติดตัวแต่ว่าระยะการดูดก็อาจจะไม่ได้กว้างมากนะดังนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะพลาดตัวของเยลลี่หมีได้ง่ายๆมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงถ้าพกหอยสังมาเนี่ยหอยสังจะช่วยทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเนาะเพราะว่ามันจะช่วยเคลือบเยลลี่เนาะแล้วก็ในจังหวะถ้าทำมาสวยๆเนี่ยหอยสังจะช่วยเคลือบเยลลี่ได้แบบค่อนข้างจะปริมาณดีมากเนาะแล้วก็ในกองที่มันเป็นกองเยลลี่เยอะๆอะไรเงี้ยหอยสังจะทำงานในจังหวะนั้นพอดีอ่ะก็ถ้าใครอยากได้แต้มเยอะขึ้นก็เล่นเป็นหอยแต่ถ้าใครที่ไม่ได้อยากต้องเล่นแบบมี trick กดออกก็เล่นเป็นจอกแบบที่ผมทำก็ได้นะโอเคก็เดี๋ยวน้องอมยิ้มเนี่ยเดี๋ยวจะไปตุยตรงข้างหน้าเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะไม่ได้โดดยื้ออะไรนะเพราะว่าถ้าโดดยื้อเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปไกลเกินไปนะผมอาจจะส่งผลเสียแทนเนาะโอเคก็ปิดท้ายไปที่687ล้านสำหรับผัดนี้เนาะ โอเคมาสู่ผัดที่3กันต่อนะผมก็จะเล่นเป็นตัวของน้องตังเมหรือน้องพังอุนยอกนั่นเองนะผมก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยเนาะโอเคก็น้องพังอุนยอกเนี่ยด้วยความที่ผัดก่อนหน้าเนี่ยผมให้น้องอมยิ้มเนี่ยตุยตรงช่วงประมาณปลาย stage 2เนาะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเบรกนี้เนี่ยทุกๆการออก stage เราจะได้ potion ใหญ่1ขวดถูกไหมล่ะถ้าน้องอมยิ้มวิ่งมาไกลเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ผัดนี้เนี่ยอาจจะเก็บโควต้าขวดเลือดได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าเราอาจจะวิ่งมาไกลเกินเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผัด2ถึงใช้เป็นตัวเจาะเพื่อให้ตุยเร็วขึ้นเนาะโอเคก็ผัดนี้เนี่ยจะเป็นผัดที่วิ่งไปใน stage ที่มันเป็นปลาวาฬนะผมซึ่งมันเป็น stage ที่หมีรุ้งเยอะนะเราก็เลยพกตัวของเข็มทิศกับหมีรุ้งมาช่วยในการ support เพื่อเก็บหมีรุ้งนั่นเองเนาะเข็มทิศเราก็เอาซุปเปอร์แม่เหล็กเนาะส่วนไอตัวหมีรุ้งเนี่ยเรารู้ๆกันดีอยู่แล้วก็คือเอามาช่วยเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีสายรุ้งนั่นเองเนาะส่วนอีกชิ้นหนึ่งผมพกมาเป็นโกร่งบดยานะก็ถ้าเกิดอยากให้ผลัดนี้เก็บหมีรุ้งได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นเนี่ยก็เปลี่ยนสมบัติตัวของโกรงบดยาเป็นสมบัติชิ้นอื่นก็ได้นะผมเช่นลูกบาศก์โล่แม่เหล็กไอโล่ที่มันเป็นโล่สีขาวอ่ะหรือจะเป็นตัวของรองเท้ากายกรรมก็ได้ไอรองเท้าตัวตลกก็จะช่วยในจังหวะที่ถ้าเกิดเป็นจังหวะที่มันเป็นขวดเนี้ยเราก็สามารถที่จะกระโดดเพื่อเอาตัวของแม่เหล็กจากสมบัติเนี่ยในการดูดเยลลี่ได้นะเพราะว่าในช่วง stage นี้เนี่ยมันก็จะมีตรง จุดที่มันเป็นเหมือนเป็นขวดนะซึ่งไอ้ตรงขวดอ่ะมันจะมีเยลลี่แบตเตอรี่กับเยลลี่หมีลุงกองกันอยู่นะก็ถ้าเกิดมันมีแม่เหล็กเนี่ยแน่นอนเราเก็บไม่ได้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าเราพกพวกรองเท้าตัวตลกมาเราก็จะเก็บได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนั่นเองเนาะโอเคก็สำหรับเบรกนี้เนี่ยอันนี้ผมพูดไว้หรือฟื้นไว้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมาเล่นละกันก็คือเบรกนี้เนี่ยมันจะมีจุดเด่นก็คือมันจะมีเหมือนเป็นเยลลี่แบตเตอรี่อยู่เนาะไอ้แบตเตอรี่เนี่ยเวลาเราเก็บครบเกตปุ๊บมันก็จะทำการระเบิดออกผลิตเยลลี่แล้วก็ทำการดูดทุกอย่างในระยะหน้าจอมาให้เรานั่นเองนะอันนี้ก็คือหลักๆของเบรกนี้เนาะเป็นลูกเล่นหลักของเบรกนี้เลยซึ่งถ้าเกิดเป็นเซต top เนี่ยเขาก็จะมีจังหวะหลบบ้างอะไรบ้างเพื่อให้จังหวะการระเบิดตัวของแบตเตอรี่เนี่ยมันสวยขึ้นเนาะแต่ก็คือเราจะไม่ได้สนแคร์อะไรมากเนาะก็คือผมจะวิ่งไปตามธรรมชาติเลยนั่นเองนะฮะโอเคก็เดี๋ยวพังอุนยอกเนี่ยถ้าดูจากเลือดน้องก็จะใช้ skill ได้อีกทีหนึ่งเนาะก็ถ้าเกิดผลัดนี้เนี่ยไม่อยากเล่นเป็นพังอุนยอกเนี่ยจะเล่นเป็นตัวของครีมโซดาก็ได้ครีมโซดาเนี่ยจังหวะที่มันเป็นตัวกองขวดเนี่ยที่ปกติเราเก็บไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้ skill ของครีมโซดาเนี่ยในการดูดก็ได้นะก็จะเก็บได้หมดจดหรือจะเล่นเป็นตัวของน้องเต้าหู้แผ่นก็ได้หรือนักบินก็ได้แต่นักบินเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าจะต้องยื้อนะผมก็แนะนำประมาณ 3-4 ตัวนี้นี่แหละที่เอามาเล่นในผลัดนี้เนาะโอเคก็พังอุนยอกเนี่ยน้องจะสามารถใช้ skill ได้ค่อนข้างสบายๆเนาะไม่จำเป็นต้องยื้ออะไรเนาะอ่ะใช้ skill ปิดท้ายไปเนาะอ่ะก็ตัดไอตัวเยลลี่ตังเมให้ครบเนาะพยายามอย่าพลาดนะไม่งั้นเนี่ยแต้มหายเยอะเนาะอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปผมขอโดดเอาตัวของเยลลี่ skill นิดนึงเนาะอ่ะก็จบที่697ล้านเนาะ โอเคเรามาต่อกันที่ผลัดที่4กันเนาะผมก็จะเล่นเป็นตัวของน้องมาการงนั่นเองนะก็ผลัดที่4จะสังเกตว่าก็จะมาเกิดตรงช่วงก่อนขึ้นวานพอดีเนาะซึ่งในผลัดที่3เนี่ยผมตายตรงช่วงประมาณหลังขึ้นวานไปได้แป๊บหนึ่งถูกไหมในผลัดที่3เนี่ยต่อให้เล่นเป็นตัวที่วิ่งไกลกว่าน้องตังเมน้องพังอุนยอกมาไกลขึ้นกว่านิดนึงเนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะหลักๆก็คือผลัด3เนี่ยขอแค่ไม่ตุยตรงช่วงก่อนลงวานก็พอถ้าลงวานไปเนี่ยจุด checkpoint มันจะกลายไปอีกจุดหนึ่งเนาะแต่ถ้าเรายังตายตรงช่วงประมาณอยู่ตรงวานอยู่เนี่ยมันจะทำให้ผลัดที่4เนี่ยเกิดตรงจุดนี้เสมอเนาะก็คือมันเป็นจุด checkpoint ของมันเนาะก็ผลัดที่4ผลัดที่5เนี่ยก็จะเป็นตัวต่อระยะที่มาทำหน้าที่ต่อระยะเพื่อให้ผลัดที่6เนี่ยเกิดในจุดตัวช่วงกลาง stage ที่มันเป็น stage ถ้ำหมีน้ำแข็งพอดีเนาะอันนี้ก็คือ key หลักของผลัด4ผลัด5นะดังนั้นผลัด4ผลัด5เนี่ยจะใช้ตัวอะไรก็ได้นะผมขอแค่ต่อระยะไปได้ในระดับที่เราต้องการก็พออันนี้ก็คือ key หลักนั่นเองสำหรับผลัดมากะลงเนี่ย จริงๆมันอาจจะเลือดเหลือเยอะหน่อยนะผมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันจะได้ potion จากด่านมานะผมแต่ว่าเหลือก็ดีกว่าขาดนะดังนั้นผมก็เลยใช้เป็นตัวของมากะลงนั่นเองจริงๆผมก็ไปลองตัวอื่นๆแบบที่ใช้เลือดเยอะกว่านี้นิดนึงมาปรากฏว่ามันไม่ทันมันขาดนิดนึงนะผมก็เลยอ่ะใช้เป็นมากะลงนี่แหละก็ถ้าใครอยากได้แต้มเยอะขึ้นเนี่ยจะเล่นเป็นพิงช็อกผัดนี้แทนก็ได้นะผม ก็พิงช็อกเนี่ยอาจจะไกลกว่าหน่อยแต่ว่าอันนี้ก็คือเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องตรงจุดนั้นเนาะเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวอะไรไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นก็เลยใช้เป็นตัวของมากะลงได้เนาะมากะลงเนี่ยจะโยกไปเล่นเป็นผลัดที่5ก็ได้นะแล้วก็ผลัดที่4จะเล่นเป็นพิงช็อกก็ได้แต่ถ้าจะเล่นพิงช็อกผลัดนี้เนี่ยอาจจะต้องเราเล่นมากะลงผลัด5เนี่ยมากะลงก็ต้องใส่ตัวเพิ่มระยะทางนิดนึงเนาะอย่างน้ำยาเมล็ดอะไรงี้เนาะไม่งั้นอาจจะตายสั้นไปเนาะอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังที่บอกไว้ก่อนเนาะโอเคหรือจะเล่นเป็นพานาคอตต้าก็ได้เนาะจริงๆผัด4ผัด5ค่อนข้างอิสระนะอย่างผัด4เนี่ยจริงๆก็เล่นได้หลายตัวเนาะจะเล่นเป็นตัวที่วิ่งไกลกว่านี้หน่อยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเล่นเป็นพวก Elderberry อะไรเงี้ยก็ได้เล่นเป็นครีมโซดาก็เล่นได้อันนี้ผมไปลองมาละหรือไปเล่นเป็นตัวของ พวกนักบินพานาคอตต้าอะไรอย่างนี้ก็เล่นได้แต่ว่าอย่างที่บอกก็อาจจะต้องดูเรื่องระยะทางนิดนึงก็คือหลักๆเลยอะ ผัดพวกเนี้ย4 5อย่างที่ผมบอกไปว่าใช้อะไรก็ได้แต่ว่าเราต้องดูจุดเกิดจุดตายของผัดถัดไปด้วยว่ามันได้ในจุดที่เราต้องการไหมสำหรับผัดที่6นั่นเองนะครับโอเคซึ่งอันนี้ก็คือผมต่อระยะมาในจุดที่ผมต้องการแล้วมันก็เลยเป็นผลที่ทำไมผมใช้เป็นตัวของมากะลงนั่นเองนะครับโอเคจะสังเกตว่ามากะลงเนี่ยอาจจะเลื่อนเหลือเยอะหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ายังไงขอให้มันได้ skill ท้ายก็ถือว่าโอเคแล้วนะโอเคก็จบไปที่599ล้านสำหรับผัดนี้นะ โอเคเรามาต่อกันที่ผัดที่5กันนะผมก็จะเล่นเป็นตัวของครีมโซดานั่นเองก็อย่างที่บอกไปว่าผัด4ผัด5เนี่ยหน้าที่ของมันคือมาต่อระยะเพื่อให้ตัวของผัดที่6เนี่ยเกิดตรงช่วงกลาง stage หน้าที่มันจะเป็นถ้ำหมีน้ำแข็งนมที่มันมีหมีน้ำแข็งเยอะๆเนาะอันนั้นก็คือจุดประสงค์หลักของเรานมโดยในผัดก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดเล่นเป็นตัววิ่งไกลมากกว่ามากะลงมาเนี่ยก็จะมาตายตรงช่วงประมาณแทมโบลินที่มันเป็นแมงกะพรุนตรงนี้นะ อย่างพวกพิงช็อกอะไรเงี้ยพวก มะเฟืองอะไรเงี้ยก็จะมาตุยตรงช่วงประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเป็นตัวที่วิ่งไกลกว่าหน่อยก็จะตายไกลกว่าหน่อยนิดนึงนะอย่างที่บอกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับการจัดเซตจัดระยะทางเนาะว่าเราอยากได้ระยะประมาณไหนอะไรนี้เนาะก็มันส่งผลกับในผัดที่6กับผัดที่7เนาะว่าเราจะเล่นจังหวะประมาณไหนนั่นเองก็ผมอยากได้ระยะประมาณนี้ผมก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมเล่นเป็นตัวของมากะลงกับตัวของครีมโซดาเนาะครีมโซดาเนี่ยก็ล่าสุดเพิ่งถูกปรับสมดุลมาให้ทำระยะทางได้สั้นลงแล้วก็ไม่สามารถเล่นกับวงเวทได้แต่ก็มีการเพิ่มคะแนนความสามารถเนาะซึ่งครีมโซดาเนี่ยพอมันปรับแบบนี้เนี่ยสายที่เป็นสายเยลลี่ในการเล่น Breakout เนี่ยก็อาจจะเหลือแค่สายพรมแดงเนาะส่วนถ้าเป็นสายปกติเนี่ยก็จะน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะก็คือสายแบบถอดสมองที่กด skill รัวๆแบบที่ผมเล่นประจำอ่ะก็จะเล่นได้ทำแต้มได้เยอะขึ้นนั่นเองนะฮะ <laughs> ปกติเราก็เล่นแบบถอดสมองอยู่แล้วเนาะครีมโซดาดังนั้นก็ไม่ต้องอะไรมากเนาะก็อาจจะมีบางจุดที่ผมอาจจะกัก skill นิดนึงเพื่อปาใส่กองเยลลี่บ้างเนาะถ้าอยากได้แต้มเยอะขึ้นนะบอกไว้ก่อนแต่ถ้าไม่ได้อะไรมากก็กดกดกดรัวๆไปเลยก็ได้เนาะแต่ว่าบางจุดผมก็อาจจะแบบรอนิดนึงเพื่อให้จังหวะการเก็บเยลลี่มันเก็บได้ก่อนอะไรเงี้ยเราจะได้เก็บเยลลี่ได้เยอะขึ้นนิดนึงก็ยังดีเนาะโอเคอย่างเหรียญโจรสลัดเนี่ยมันดูดไม่ได้ถูกไหมผมก็เก็บก่อนแล้วก็ค่อยปา skill แบบนี้เนาะก็นิดๆหน่อยๆนะเอาแต้มเพิ่มขึ้นนิดนึงนะผม อ่ะก็ stage ตัวของ Breakout นี้เนี่ยลืมพูดไปเนาะว่ามันไม่มีตัวของ bonus time เนาะแต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่ให้เราขึ้นตัวของเรือดำน้ำแบบนี้เนาะซึ่งเรือดำน้ำเนี่ยมันก็จะขึ้นในช่วงประมาณแบบช่วงก่อนขึ้น stage ถัดไป ก็มันอารมณ์เหมือนเป็น bonus time ของเบรกนี้นั่นแหละอะอารมณ์ใกล้ๆกันก็เลือดมันจะไม่ลดนะผมแต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือถ้านับเป็น bonus time จริงๆในเบรกนี้ก็คือไม่มีนั่นเองเนาะก็ก่อนหน้านี้เราก็ขึ้นไปตรงช่วงท้าย stage 2เข้า stage 3ถูกไหมล่ะมารอบนี้เข้า stage 4เข้า stage 5เนี่ยก็จะไม่มีตัวของ ต้องพูดว่าก็จะมีตัวของเรือดำน้ำนะผมเริ่มเบลอละโอเคใช้ skill ไปสำหรับตัวของครีมโซดานะผมมันก็มีกองเยลลี่อันที่บอกก็คือถ้าอยากได้แต้มเยอะขึ้นเนี่ยก็กักไว้บ้างเพื่อมากดใส่กองเยลลี่อะไรเงี้ยเราก็จะเก็บตัวของกองเยลลี่ได้เยอะขึ้นเก็บแต้มได้เยอะขึ้นนั่นเองเนาะ คือด้วยความที่เขา nerf วงเวทไปอะเนาะสายถอดสมองเขาจะเล่นง่ายขึ้นอย่างที่บอกเนาะมันจะเก็บกองเราแบบไม่ต้องเก็บตัวของ skill ไปกดกับตัวของวงเวทอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียอย่างที่บอกไปในคลิปรีวิวน้องเนาะโอเคก็ตัวของน้องครีมโซดาเนี่ยเดี๋ยวใกล้จะตุยละมันจะกด skill ได้อีกเซตหนึ่งพอดีเนาะซึ่งจุดตุยของครีมโซดาเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้เนาะหลังเข้าตรงที่มันเป็นผ่านซากเรือรอบแรกตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเข้าตรงถ้ำตรงเนี้ยอ่ะก็จะตุยตรงช่วงประมาณนี้แหละนะฮะโอเคก็อันนี้เป็น skill set สุดท้ายของน้องแล้วเนาะผมก็จะปล่อยน้องตุยไปเลยเนาะอ่ะก็จบที่569ล้านสำหรับผลัดนี้เนาะ มาสู่ผลัดที่ 6 กันเนาะผมก็จะเล่นเป็นตัวของน้องแคนดี้โคมนั่นเองนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าเบรกรอบนี้เนี่ยอารมณ์การเล่นผมก็จะมีความคล้ายกับเซตท็อปนิดนึงอ่ะก็อารมณ์ตัวละครจะใกล้ๆกันนะผมแต่ว่าก็จะมีการปรับจังหวะนั่นเองเนาะสำหรับผลัดแคนดี้โคนเนี่ยผมก็จะมาเกิดตรงช่วงประมาณหลังไอ้ตรงปลาเมื่อกี้ก็คือต่อจากที่ครีมโซดาวิ่งมาอีกนิดอีกหน่อยนั่นแหละอ่ะโอเคก็หลักๆเลยผลัดนี้เนี่ยผมจะให้มันตายใน stage นี้แหละอารมณ์คล้ายๆกับที่เล่นพายผลัดแรกที่ให้ตุยใน stage ที่มันมาอารมณ์ของผลัดนี้ก็ใกล้กันนะผมก็คือให้ตายในช่วง stage นี้เลยแล้วเดี๋ยวจะให้ผลัดถัดไปเนี่ยไปเกิดช่วงปลาย stage แล้วก็เก็บขวดเลือดเข้าด่านถัดไปไปเอานั่นเองนะฮะโอเคสำหรับในผลัดนี้เนี่ยผมจะพกมาเป็นตัวของวงเวทแล้วก็พกตัวของรองเท้าไอกระโดดมาด้วยนะอย่างที่บอกไปว่าผลัดรองเท้ากระโดดเนี่ยเอาจริงๆเป็นสมบัติที่แอบสำคัญเหมือนกันในการเล่นเบรกนี้นะมันช่วยทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะผมเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงเอามานะแต่ถ้าใครที่ไม่มีรองเท้ากระโดดเนี่ยจะเล่นเป็นพวกลูกบาศก์ก็ได้เล่นหรือเอาพรมแดงมาใช้ก็ได้นะผมก็สำหรับสมบัติรองเท้าเนี่ยหลักๆเลยผมจะ save ไปใช้กดในตรงจุดที่มันเป็นน้ำตกหมีน้ำแข็งอะไอตรงจุดนั้นแหละก็คือจะ save ไปใช้ตรงจุดนั้นเนาะมันจะทำให้เราเก็บไอตัวของน้ำตกหมีน้ำแข็งเนี่ยได้ครบถ้วนเนาะแล้วก็เราก็จะเก็บแต้มได้เยอะเนาะก็ยิ่งเราโดดแม่นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้เราเก็บได้เยอะขึ้นเราก็จะแต้มได้เยอะขึ้นมากเท่านั้นนั่นเองอันนี้ก็คือหลักๆของผลัดนี้เนาะก็เรียกได้ว่าเป็นผลัด key ประจำเบรกนี้นะ ก็ไม่เคยเปลี่ยนนะผมอารมณ์คือหมายถึงอารมณ์การเล่นนะ ก็ไม่เคยเปลี่ยนนะปกติเราเป็นอมยิ้มถูกไหมล่ะรอบนี้เราก็เปลี่ยนเป็นแคนดี้โคนแทนซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นหรอก <laughs> เพราะว่าปริมาณเยลลี่มันก็เยอะเหมือนกันเนาะโอเค ก็เนี่ยผม save รองเท้ามาถูกไหมเพื่อที่จะมากระโดดเก็บไอตัวของกองมีน้ำตกตรงนี้นะผมซึ่งแน่นอนถ้าเกิดเราพกพรมแดงมา มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วย ถ้าเกิดเราทำจังหวะมาดีๆเนี่ย มันก็จะมีพรมแดงเนี่ย มันก็จะเกิดให้พอดีเป๊ะๆเลยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือผมพกวงเวทมาเพื่อช่วยด้วยนะ วงเวทเนี่ยมันก็จะมีจังหวะช่วยของมันอยู่เนาะแบบมันจะดูดตรงกองไอตัวน้ำตกพอดีนะ อันนี้คือจังหวะที่เราเล่นมานั่นเองเนาะ ก็จะสังเกตว่าผมก็จะพยายาม save รองเท้าไว้นะ ก็คือเราไม่ต้องกลัวหล่นนะจะสังเกตว่าผมจะโดดแบบเหลือหนึ่งไว้อะผมจะกระโดดแค่แบบหนึ่งครั้งไว้เอาแม่เหล็กจากรองเท้าพออะไรเงี้ย เพื่อให้มันดูดนะ เพราะว่ายังไงเราก็ติดตัวกระพริบจากการเก็บความสามารถอยู่ดีเนาะโอเค ก็จบไปที่ 772เนาะผลัดนี้ก็จะแกว่งหน่อยนะ ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะการเก็บหมีเราแม่นแค่ไหน ขึ้นอยู่กับจังหวะการโดดตัวของสมบัติเรานั่นเองนะฮะ มาสู่ผลัดที่ 7 กันต่อนะผมก็จะเล่นเป็นตัวของพ่อมดนั่นเอง ก็พ่อมดเนี่ยก็จะมาเกิดตรงช่วงปลาย stage นี้เนาะ ซึ่งน้องก็จะได้ขวดเลือดของการออก stage นี้ไปนะฮะ โอเค ก็สำหรับเบรกนี้เนี่ยผลัดที่มันเป็นผลัดสายหมีน้ำแข็ง แล้วต่อด้วยผลัดทำลายเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น signature นะ เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มาตลอดถูกไหมล่ะ โครงสร้างด่านก็คือ ไอ้ด่านก่อนหน้านี้แล้วมันก็จะตามด้วยด่านที่มันเป็นด่านสายทำลายนะผมซึ่งพ่อมดเนี่ยพอมันมาเกิดตรงช่วงปลาย stage นี้แล้วมันเก็บขวดเลือดได้เนี่ย มันก็ทำให้น้องอ่ะเก็บขวดเลือดได้แล้วก็ใช้ skill ปิดท้ายได้นะผมจะสังเกตว่าผมพกแผนที่มาด้วยนะ แผนที่เนี่ย key หลักที่ผมพกมาเนี่ยคือมันจะช่วยให้ลูกไฟแล้วมันจะทำให้เราอ่ะไปเก็บตัวของขวดเลือดอีกขวดหนึ่งได้พอดี เราก็จะสามารถใช้ skill ท้ายได้สบายๆนั่นเองเนาะถ้าในกรณีที่อยากได้แต้มเยอะขึ้นเนี่ย ผมแนะนำให้เปลี่ยนตัวของแผนที่เป็นค้อนอะไรอย่างนี้เนาะถามว่าทำไมถึงให้เปลี่ยน เพราะว่าในตัวของแผนที่เนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดใครที่โดดยื้อได้เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องพกมาก็ได้เนาะคือมันโดดอีกหน่อยอ่ะมันก็เก็บขวดเลือดได้แล้ว แต่มันต้องโดดยื้อไง <laughs> มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงพกมาเป็นแผนที่แทนนะผมก็คือไม่ต้องยื้อเนาะอันนี้ก็คือเป็นทางเลือกให้นะผมโอเค ก็ถ้าเล่นเป็นค้อนเนี่ยแต้มก็จะดีกว่านี้หน่อยขึ้นมาอีกประมาณสัก10 ล้านมั้งถ้าที่ผมลองเล่นมานะก็ถ้าเล่นเป็นแผนที่เนี่ยแต้มก็จะน้อยกว่านิดนึงนั่นเองเนาะเพราะว่ามันไม่ได้คะแนนเพิ่มทำลายนั่นเองนะฮะโอเค ก็ผลัดพ่อมดเนี่ยมันอาจจะเล่นยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องคอยเล็งโฟกัสใช้เวทมนต์ในการทำลายสิ่งขวางตลอดเนาะแต่ว่าด่านนี้เนี่ยมันก็จะมีสิ่งขวางให้แบบทำลายอยู่ตลอดนะมันจะมีจุดให้เราชิ่ง3ชิ้นตลอดเนาะก็พ่อมดเนี่ยเอาจริงๆเป็นตัวที่ผมก็ถ้าเกิดใครเล่นเป็น main break ในยุค meta นี้เนี่ยก็ควรทำติดไว้ตลอดนะเพราะว่ามันมีโอกาสได้ใช้แทบจะหลายๆเบรกในปัจจุบันเลย พวกเบรกแบบเบรกยุคใหม่อะไรเงี้ยได้ใช้เกือบทุกเบรกเลยเนาะแต่เบรกเก่าๆก็อาจจะไม่ได้ใช้เนาะเพราะว่าเบรกเก่าๆไม่ค่อยมีด่านสายทำลายเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเป็นเบรกใหม่ๆเนี่ยโอ้เยอะแยะนะฮะดอกบัวงี้ วังลำไยงี้ แต่วังลำไยเรานิยมเลมอนมากกว่าเนาะ วังลำไยมันได้ใช้เลมอนนะแต่นั่นแหละก็คือมันจะมีด่านที่เป็นสายทำลายให้ได้ใช้งานนั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะได้ขวดเลือดเหล็กอีกขวดหนึ่งนะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เอาแผนที่มาเนี่ยตรงจังหวะที่มันเป็นขวดเลือดตรงนั้นเราจะต้องโดดยืนเนาะเพื่อที่จะเก็บขวดเลือดเนาะขวดเลือดมันก็จะอยู่ตรงข้างหน้านี้ที่มันเป็นตัวใหญ่ตรงกองนี้เนาะเนี่ยถ้าเกิดผมไม่พกแผนที่มาเนี่ยตรงเนี้ยเราจะตุยพอดีถ้าเราไม่โดดเก็บเนาะมันเลยเป็นผลที่ทำไมผมถึงพกแผนที่มาเนาะอ่ะก็ย้ำไว้อีกทีนะฮะโอเค skill ปิดท้ายไปเนาะก็จบที่660ล้านเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันดีกว่านะครับเรามาต่อกันที่ผลัดที่8กันนะผมก็จะเล่นเป็นตัวของ Whipping Cream นั่นเองสำหรับผลัดนี้เนี่ยสำหรับสมบัติเนี่ยผมแนะนำว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวของฝนดาวตกก็ได้ถ้าในกรณีที่อยากได้แต้มเยอะขึ้นนะผมก็เปลี่ยนแทนไม่ลูกบาศก์ก็เครื่องบินไปเนาะแต่ว่าถ้าอยากได้แต้มเยอะกว่าผมแนะนำว่าให้เก็บเครื่องบินไว้น่าจะดีกว่าเนาะเพราะว่าด่านถัดไปผู้ดาวค่อนข้างเยอะนั่นเองโอเคก็น้องเนี่ยจะมาเกิดตรงช่วงปลาย stage นี้ซึ่งเราจะได้ potion ใหญ่จากการออก stage นี้ไปเนาะ potion ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ตรงช่วงปลายเรือดำน้ำหลังลงเรือดำน้ำอันนี้เนาะโอเคก็สำหรับผลัดนี้เนี่ยหลังจากเก็บ potion นี้ไปมันก็จะทำให้น้องอ่ะใช้ skill ได้ค่อนข้างสบายๆนะจังหวะการใช้ skill อะไรต่างๆก็จะค่อนข้างโอเคเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีจุดหนึ่งนิดนึงที่มันอาจจะต้องแบบ ใช้ท่านิดนึงเพื่อให้เราสามารถที่จะเก็บเยลลี่ได้หมดจดเนาะมันจะมีผู้ดาวอันนึงพอดีแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยชี้จุดอีกทีละกันโอเคก็อันนี้พูดเรื่อง skill ของ Whipping Cream กันก่อนเพื่อที่ให้อธิบายง่ายขึ้นเนาะวิปเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่า skill น้องมันมี2 phase ก็คือเป็น phase วิ่งไปก่อนกับ phase ที่2ที่มันจะเป็น phase ขึ้นกล่องดนตรีเนาะซึ่ง phase แรกที่เป็น phase วิ่งอ่ะอันเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแต่ phase ที่2ที่เป็น phase เกาะขึ้นกล่องดนตรีเนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงในบางจังหวะเพราะว่า phase ขึ้นกล่องดนตรีเนี่ยมันจะทำการ take ตัวเพื่อบินขึ้นไปเพื่อที่จะขึ้นตัวของกล่องดนตรีถูกไหมซึ่งไอตอนจังหวะ take ตัวเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่มันจะ take ตัวขึ้นไปตามระดับของพื้นณปัจจุบันตอนนั้นเราคือ ต้องพูดก่อนว่าพื้นในณปัจจุบันตอนนั้นอะมันต้องดูว่าพื้นอะมันสูงแค่ไหนและทีนี้เนี่ยในตรงจังหวะพูดาวตรงนั้นมันจะเป็นจังหวะที่เป็นพื้นสูงพอดีต่อให้เรายืนอยู่ตรงข้างล่างอะแต่ถ้าพื้นที่มันต้องเหยียบมันอยู่สูงอะคุกกี้มันก็จะทำการ take ตัวขึ้นไปสูงนะผมก็ตรงจังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ บินอยู่ใต้ก็คือเดินอยู่ใต้ล่างนะเพื่อให้มัน take ตัวไม่ให้สูงเกินไปนะผมเพราะว่าถ้ามัน take ตัวสูงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะพลาดพูดาวเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมจะสไลด์แล้วก็ให้มัน take ตัวขึ้นไปเก็บพูดาวได้แบบนี้เนาะก็อาจจะท่ายากนิดนึงแต่ก็จริงๆก็ไม่ได้ยากมากหรอกแต่ถ้าเกิดแบบเล่นไปปกติก็คือพลาด 100% เนาะ <laughs> อันนี้ผมโดนมาแล้วตอนที่ไปลองมาก็มาเป็นข้อเสียของ Whipping Cream อ่ะก็คือบางจังหวะคือมัน take ไอจังหวะ take ตัวมันจะเป็นจังหวะที่เราคุมไม่ได้ไงเราก็ทำได้ให้มันแบบ take ตัวไม่ให้สูงเกินไปเนาะคืออย่างที่บอกว่ามันจะ take ตามระดับของพื้นณปัจจุบันตอนนั้นถ้าพื้นตรงนั้นมันเป็นแท่นบนสูงๆอ่ะคุกกี้มันก็จะ take ตัวขึ้นไปสูงนะตอนที่เป็นจังหวะขึ้นกล่องดนตรีอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังของตัว Whipping Cream นะที่ผมเจอประจำเลย <laughs> หลายๆจังหวะคือมันชอบ take ตัวสูงแล้วมันทำให้เราพลาดเยลลี่อ่ะบ่อยๆเนาะอันนี้ผมไม่รู้ว่าใครมีปัญหาบ้างแต่ว่าเวลาเล่น Whipping Cream ผมก็มีปัญหาตรงนี้บ่อยๆอยู่เหมือนกันนะ แบบบางจังหวะมันขึ้นกล่องดนตรีพอดีอะไรเงี้ยแล้วมัน take ตัวสูงมันกลายเป็นว่าเราผิดจังหวะก็มีบ่อยๆนะ โอเคก็อันนี้สัตว์เลี้ยงชุบมาเนาะก็ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวตัวของคุกกี้เนี่ยเดี๋ยวจะวิ่งไปจนถึงทะลุจนถึง stage ถัดไปเลยนะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ขวดเลือดใหญ่ในการออก stage นี้อีกเราจะใช้ skill ได้อีก2รอบพอดีนะก็ค่อนข้างที่จะจบแต้มเยอะเนาะผลัดนี้ก็ถือว่าเป็นผลัดที่จบได้แต้มได้ค่อนข้างเยอะนะเซตที่ผมเล่นมาเนี่ยก็คือทำแต้มได้เกิน800ล้านแน่นอนถ้าเล่นแบบ perfect เนาะแล้วก็เล่นเป็นพรแคนดี้แบบ full option นะ ถ้าเกิดไม่ full option ก็อาจจะเกือบถึง800ล้านอะไรอย่างงี้เนาะโอเคก็ใช้ skill ไปสบายๆเนาะซึ่งตรงจุดข้างหน้าเนี่ยระวังนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่มีตัวใหญ่แม่เหล็กตรงนี้เนาะไอ้ตรงนี้เนี่ยผมพลาดบ่อยมากเลยนะ <laughs> เพราะว่าบางทีแบบถ้าโดดไม่ดีอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าพลาดแบบบางอันไปแล้วจังหวะการโดดมันจะเสียไง ก็ระวังระวังไว้หน่อยเนาะเมื่อกี้เราก็ได้ potion มาเนาะซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยใช้ skill อีกรอบได้พอดีเนาะเพราะตรงจังหวะท้ายของผัดวิปปิ้งครีมเนี่ยมันก็จะไปตุยตรงช่วงที่มันเป็นเข้าบาร์พอดีนะก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะซึ่งน้องเนี่ยตรงจังหวะท้ายผมขออนุญาตโดดยื้อสูงๆนิดนึงเพื่อที่จะเก็บช่อดอกไม้เนาะเอาแต้มเพิ่มนะก็ถ้าไม่โดดเอาแต้มดอกไม้เนี่ยแต้มมันก็จะจบค่อนข้างน้อยนิดนึงเนาะ โอเคก็ปิดท้ายไปเนาะก็จบที่816ล้านเนาะ ก็ถือว่าเป็นผัดที่จบแต้มค่อนข้างเยอะเนาะ เข้าสู่ผัดรองสุดท้ายกันกับตัวของ BB นั่นเองเนาะผมก็จะเอา BB มาเล่นในผัดที่9เนาะซึ่งผัด BB เนี่ยผมจะพกเครื่องยนต์มาด้วยเนาะจริงๆเนี่ยผัด BB เนี่ยไม่ต้องพกเครื่องยนต์ก็ไปถึงด่านถัดไปได้นะ stage ถัดไปได้แต่ว่ามันจะทำให้จังหวะการทำแต้มเนี่ยถ้าเกิดใส่เครื่องยนต์เนี่ยแต้มมันจะดีขึ้นนิดนึงสำหรับผัดถัดไปเนาะคือก็ดีขึ้นเยอะเลยแหละมันเลยเป็นเหตุที่ทำไมผมถึงพกเป็นตัวของเครื่องยนต์มาเนาะ ก็ผมพกมาเป็นตัวของ Clover ด้วยเพื่อให้ตัวของ BB เนี่ยใช้ประสิทธิภาพจากการเพิ่ม speed ได้ค่อนข้างโอเคขึ้นเนาะเพราะว่าเราพกเครื่องยนต์มาถูกไหมล่ะแล้วเราก็มีสัตว์เลี้ยงที่ช่วยผลิตลูกไฟในหลายๆช็อตเนาะมันก็จะทำให้เราเนี่ย ใช้ speed จากตรงจุดนี้กับ Clover ได้คุ้มค่ามากขึ้นส่วนอีกชิ้นนึงเนี่ยผมพกมาเป็นตัวของไม้ตีไข่เนาะก็คือมันจะมีบางจังหวะที่ไม้ตีไข่มันก็จะทำงานช่วยเก็บเยลลี่นะมันจะช่วยทำให้ผัดนี้เล่นสะดวกขึ้นเนาะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเนี่ยเอาไม้ตีไข่ไปเล่นกับผัดแรกก็ได้นะผัดแรกก็จะจบแต้มเยอะขึ้นเพราะว่าผัดแรกเราเล่นเป็นพายถูกไหมล่ะซึ่งไม้ตีไข่เป็นสมบัติ combo กับตัวพายเนาะแต่นั่นแหละอันนี้คือผมอยากให้ BB มันเล่นสะดวกขึ้นนิดนึงเนาะก็เลยเอาตัวของไม้ตีไข่มาใช้เนาะแต่จริงๆก็คืออย่างที่บอกไปว่าก็ไม่ต้องพกมาก็ได้เนาะ จะสลับโยกไปใช้เป็นชิ้นอื่นก็ได้ มันมีสมบัติให้เป็นทางเลือกให้อยู่เนาะโอเคก็หลักๆผัดนี้ก็จะเป็นตัวต่อระยะตัวสุดท้ายเนาะเพื่อให้ตัวของผัดนี้เนี่ยวิ่งไปจนถึงทะลุไปจนถึงช่วง stage รองท้ายนั่นเองที่มันจะเป็น stage ที่มีหมีชมพูเยอะๆเนาะ stage นี้เนี่ยหมีลุงค่อนข้างเยอะไม่ใช่หมีลุงหมีเหลืองค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะใครจะพกมาเป็นแหวนหมีเหลืองก็ได้นะใครแบบมีแหวนหมีเหลืองก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะผมก็ไปลองมาก็แต้มก็โอเคเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้อยากกดดันตัวเองในเรื่องการเก็บเยลลี่ขนาดนั้นไงผมก็เลยไม่ได้พกมานั่นเองนะฮะโอเค ก็ผัด BB อย่างที่บอกว่ามันก็จะวิ่งไปเนิบๆเนาะไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่ามันเป็นผัดที่วิ่งสดแทบจะ 100% นั่นเองเนาะมาเลยเป็นบทนี้ทำไมผมถึงพกไม้ตีไข่มาด้วยเพราะว่าไม้ตีไข่มันจะช่วยได้หลายจังหวะเนาะหรือถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ลูกบาศก์กับผัดก่อนหน้าเนี่ยเอาลูกบาศก์มาเล่นกับผัด BB ก็ได้เนาะ BB มี combo ด้วยแล้วมันก็ช่วยให้ BB เล่นง่ายขึ้นด้วยนั่นเองเนาะเผื่อใครสงสัยว่า BB คืออะไร BB ก็คือชื่อย่อของ Blackberry นั่นเองนะเพราะว่ามันเป็น B 2ตัวไง Black แล้วก็ Berry ฮะก็เลยเรียกเป็น BB นะ <laughs> อันนี้หลายคนก็มีคนถามผมอยู่เหมือนกันว่าแบบพี่ BB คือตัวอะไร BB ก็คือ Blackberry นั่นแหละนะฮะ อันนี้บอกไว้เนาะเผื่อใครแบบไม่รู้นะว่าพี่บางทีพี่พูดถึง BB BB คือตัวอะไรฮะ <laughs> โอเคแล้ว BB ทีนี้เราก็จะเข้ามาถึงช่วง stage นี้ละซึ่งเป็น stage รองท้ายเนาะก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผัดตัวผัดท้ายเนี่ยก็จะมาเกิดตรงช่วง stage นี้พอดีนั่นเองแต่เหตุผลที่ผมพกเครื่องยนต์เนี่ยก็อย่างที่บอกเพื่อให้ดึงให้ระยะผัดนี้เนี่ยมันมาไกลขึ้นนิดนึงมันจะทำให้ผัดถัดไปอะแต้มเยอะขึ้นเนาะอันนี้ก็คือ key หลักเนาะโอเคก็ BB ไม่มีอะไรมากนะผมก็วิ่งเนิบๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะตุยเนาะช่วงนี้นี่สัตว์เลี้ยงก็ผลิตอะไรไม่ได้แล้วเพราะมันไม่มีเยลลี่ปกติให้เสกแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะอุ้ยเมื่อกี้ผมโดดพลาดชนเลยแต่อะไม่เป็นไรเนาะประมาณนี้เนาะโอเคก็จบที่623ล้านเนาะเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกับผัดน้องคำแก้วกันดีกว่านะครับโอเคเรามาปิดท้ายกันด้วยผัดสละหรือน้องคำแก้วกันเนาะก็เป็นตัวล็อกประจำ Breakout ซีซั่นนี้นั่นเองเนาะเพิ่ง buff มาแล้วก็ได้เป็นตัวเบรกประจำซีซั่นเลยเหมือนมากระลงเลยกรณีเดียวกันเลยนะก็เพิ่ง buff มาช่วงต้นเดือนเหมือนกันเนาะโอเคก็สำหรับตัวของผัดสละเนี่ยด้วยความที่ผัดตัวของแบล็คเบอร์รี่เนี่ยผมใส่เครื่องยนต์มามันจะดึงระยะมาให้ตัวของผัดสละเนี่ยทำแต้มได้เยอะขึ้นเนาะ ก็ด้วยความที่ผัดแบล็คเบอร์รี่เนี่ยมันวิ่งมาไกลขึ้นไงผัดสละก็สามารถที่จะไปเก็บขวดเลือดถึงได้นั่นเองเนาะอันนี้คือจังหวะที่ผมเล่นมานะถ้าในกรณีที่ไม่ใส่เครื่องยนต์เนี่ยคือจริงๆผัดสละก็ยังใช้ skill ท้ายได้เหมือนกันแต่ว่ามันแค่จะทำให้แต้มลดลงเพราะว่าเราได้เลือดน้อยลงไงคือการเก็บขวดเลือดท้ายด่านอะใน stage นี้เนี่ยต้องพูดว่ามันไม่มีผลกับการใช้ skill ของสละนมเพราะว่ายังไงสละก็ใช้ skill อีกรอบนึงไม่ได้อยู่ดีแต่ด้วยความที่พอมันเก็บขวดเลือดมันต่อระยะไปได้ไกลขึ้นเนี่ยเราก็จะเก็บแต้มได้เยอะขึ้นนั่นเองอันนี้ก็คือเหตุผลหลักๆนะว่าทำไมถึงให้ตัวของแบล็คเบอร์รี่เนี่ยใส่เครื่องยนต์เพื่อดึงระยะเพิ่มนั่นเองโอเคในผัดนี้เนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีเยลลี่หมีค่อนข้างเยอะนะก็คือมันมีหมีชมพูเยอะแล้วก็มีหมียักษ์ค่อนข้างเยอะเนาะหมียักษ์เนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม stack ให้ผีหมีได้ค่อนข้างดีนะมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงพกมาเป็นผีหมีนั่นเองเนาะเพราะว่าผีหมีเนี่ยเวลาเก็บ stack หมียักษ์เนี่ยจะสังเกตว่า stack มันจะขึ้นเยอะกว่าการเก็บเยลลี่หมีปกติเนาะ ก็ถ้าผมนับไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณเฉลี่ยประมาณ10ชิ้นมั้งถือว่าเหมือนเก็บเยลลี่หมี10ชิ้นหมีเล็กอ่ะ ก็จะทำให้ผีหมีเนี่ยเวลาเอาไปเล่นด่านไหนที่แบบมีหมียักษ์เยอะๆอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างได้เปรียบนิดนึงเพราะว่ามันจะเก็บ stack ได้ค่อนข้างเร็วกว่านั่นเองนะถ้าเทียบกับตัวของถั่วหมีเนาะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมหลายๆด่านเขาถึงนิยมผีหมีมากกว่าตัวของถั่วหมีนะ แต่ถ้าเป็นแบบที่เป็นเยลลี่หมีแบบเพียวๆชิ้นเล็กๆชิ้นเยอะๆอะไรเงี้ยอันนี้ถั่วหมีจะค่อนข้างได้ประสิทธิภาพกว่าเนาะ ก็แล้วแต่โครงสร้างด่านเนาะแต่ว่าอันนี้คือหมีที่มันเป็นหมียักษ์มันเยอะกว่าไงผีหมีก็ได้เปรียบกว่านั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยว skill ครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะเป็น skill ครั้งสุดท้ายแล้วนะซึ่งอย่างที่บอกไปว่า skill ครั้งท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตรงจุดที่มันเป็นเก็บขวดเลือด potion ท้ายด่านถึงพอดีนะผมเพราะว่าเราใช้ skill ตรงช่วงประมาณปลายด่านนี้พอดีก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บต่อแต้มไปได้เพิ่มอีกหน่อยนะครับถึงแม้ว่าเราจะใช้ skill ท้ายไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเนี่ยเราเก็บเยลลี่ที่มันเป็นเยลลี่กล่องของขวัญได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อระยะเพื่อเก็บตัวของเยลลี่จาก candy เพิ่มได้อีกหน่อยนะซึ่งมันก็จะทำให้เราต่อแต้มไปได้เยอะขึ้นระดับหนึ่งเลยเนาะโอเคก็ตรงจังหวะท้ายเนี่ยถ้าโดดยื้อเก็บเยลลี่เพิ่มกว่านี้เนี่ยผมว่าก็น่าจะได้เยอะกว่านี้อีกหน่อยเนาะก็จบที่ 1,269 ล้านเนาะสุทธิที่ 7,159 ล้านเนาะปรับสมบัติอีกหน่อยเนี่ยเซตนี้ก็น่าจะสุทธิอยู่ที่ประมาณ 7,200 เนาะโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ Breakout Wondercrab เมืองใต้ทะเลลึก Easy Build ซีซั่นสละเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย